สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีจ้ะ สวัสดี วันนี้เหงาๆ ไม่มีอะไรมาก จะมาบอกว่า รักนะจ๊ะ หยอก จริงๆมีอะไรบอกมากกว่านั้น ก็คือว่า รักที่สุดเลย Hello everyone Hello Hello Interfan สวัสดีแฟนคลับที่ไทยด้วยนะฮะ ขอบคุณแฟนคลับ ทุกคนนะฮะ Hello Interfan Hello Hi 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 Welcome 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 to my life วันนี้คือมานั่งกินน้ำส้ม นี่น้ำส้มนะ น้ำส้มจริงๆ ในแก้วนี้เป็นน้ำส้มจริงๆ เชื่อไหมว่าเป็นน้ำส้ม เป็นน้ำนางเอก เฮ้ ผู้ชายปากหวานคือผู้ชายเจ้าชู้ ผู้ชายปากหวานก็คือผู้ชายปากหวาน <laughs> ผู้ชายปากหวานโนเจ้าชู้ หืม เออใช่น้ำแครอท น้ำส้มกับน้ำแครอท ในขณะที่ไฟสีเหลืองๆแบบนี้ แยกกันไม่ออกจริงๆ ถ้วยก็น่ารัก อันนี้เป็นถ้วยที่ได้มาจาก fan art fan art ของ ของพี่แฟนคลับคนหนึ่งที่น่าจะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะเขาจะเป็นคนที่วาดรูป fan art Mii2 น่ารักมาก Hello Hello How are you How are you Are you guys doing alright I hope so นะ I hope so I hope you are having a pretty pretty good day นะ ขอให้ทุกคน หวังว่าทุกคนเนี่ยกำลังจะ กำลังจะมีคืนที่ดีนะ หลังจาก ตอนนี้หกโมง ห้าสิบ หวังว่าทุกคนเนี่ย อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าขอให้มีคืนที่ดีนะ แว่นจิ้มตา อุ๊ย โอ๊ย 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 แว่นจิ้มตา ฮัลโหล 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 It's already almost seven P M บอกทำไมเนี่ย Jimmy ซาลังเฮโย ซาลังเฮ ซาลังเฮ นอมูซาลังเฮ คุณอยู่เกาหลีหรือในประเทศไทย ประเทศไทยครับ I am living in Thailand เฮ้ย พี่มาร์ค มอย อันนี้คือเสียงที่พี่มาร์คกำลังทำในหัวใช่ไหม ถ้าใช่ตอบว่าตอบด้วยว่าใช่ ถ้าไม่ใช่ตอบว่าไม่ใช่ มอย ใช่ไหม มออีกแล้วนะฮะพี่ต้อง โอ้โห มอยกันทุกคนเลย พี่คะเลนก้า patch นี้โหดไหมคะ เดี๋ยวนะเลนก้า patch นี้ปรับเป็นไอ้นี่แล้วใช่ไหมสาม stack แล้วใช่ป่ะ ตอนนี้คือไม่ต้องไม่ต้องแค่แค่โดดไป แล้วก็ใช้ skill สอง skill ก็จะได้ stack ครบแล้ว โหดขึ้นเยอะนะพี่ว่าโหดขึ้นเยอะ อะไรเนี่ยมาคุยเรื่องเกมแต่ไม่เป็นไร เป็นคนที่คุยเรื่องอะไรไม่เป็นเลยยกเว้นเรื่องเกม เพราะเล่นแต่เกม โอ้ Hello Hello โอ้ Have a good day, have a good night. Greeting everyone. Hello. Oh, everyone is still greeting. Still greeting. Long time no see. Hello hello hello. พี่เล่นเกมอะไรบ้างคะ ตอนนี้เล่นหลักๆเล่น แอล โอ แอล นะ เล่น League of Legends เล่นทั้ง ทั่วไปแล้วก็เล่นทั้ง เล่นทั้ง Team Fight Tactics ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยอะเพิ่งกลับมาจากการไปทะเลไปอ่านบทด้วยกัน กับซีรีส์เรื่องใหม่ Remember fifteen นะฮะ ชื่อเรื่อง Remember fifteen ติดตามกันติดตามกัน น่าดูแน่นอน อืม Hi พี่ how are you? Oh, I am doing great. Doing fine, thank you. พรุ่งนี้สอบขอกำลังใจหน่อย แหม มาขอกำลังใจกับผมใช่ไหม รู้สึกว่า เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ควรให้กำลังใจคนอื่นเลยอะในเรื่องการเรียนในการสอบ คือเราเป็นคนที่แบบ เราเป็นคนที่ไม่เอาถั่ว ทำไมต้องไม่เอาถั่ววะ มันคืออะไรนะ ไม่เอาอ่าวเหรอ เอาเป็นว่า ถ้าอ่านหนังสือมาแล้ว ขอให้ทำได้ ขอให้ออกตรงที่อ่าน แต่ถ้า ไม่ได้อ่านหนังสือ ขอให้มั่วถูก ดูอยู่นะ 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 ถึงแม้จะมีแว่นดำ นี่ แต่ดูอยู่นะ จ้องอยู่นะ bye bye พี่จิมหนูไปโรงเรียนออนไลน์ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เหรอ หกโมงห้าสิบห้านาทีน้องไปเรียนออนไลน์เหรอเนี่ย พรุ่งนี้ก็มีสอนออนไลน์ อือหือ อ๋อครูต้นใช่ไหม ครูต้น อ๋อพรุ่งนี้ครูต้นมีสอนออนไลน์ใช่ไหม โอ้โห จริงๆอยากรู้มากว่าครูต้นทำไงอะเวลาต้องสอนออนไลน์อะ มันมันสอนได้ใช่ป่ะกีตาร์เนี่ย ครูต้นนี่เป็นครูคนแรก ที่ผมเรียน ผมเรียนกีตาร์กับครูต้นครั้งแรกเลยตอนผมอายุ ประมาณสิบเอ็ดขวบ ตอนนั้นนี่ ด้วยความที่เรา เป็นเด็กแล้วเราโคตรชอบเล่นเกมเลย ตอนนั้นผมเรียนกีตาร์คลาสสิก ผมเล่นผมกลับบ้านไปอันนี้สารภาพบาปกับครูครูต้นนะผมกลับไปผมเล่นเกม เล่นเกมอย่างเดียวเลย แล้วก็ก่อนวันที่จะต้องมีเรียนอีกวันหนึ่งที่ต้องไปส่งการบ้านที่ต้องแบบ ที่ต้องที่ต้องอะไรนะ ที่ต้องเล่นให้ครูต้นดูอะเราก็เราก็ค่อยเล่น มาฝึกกีตาร์แค่ประมาณวันเดียวสองวันก่อนที่จะ ก่อนที่จะ เล่นกีตาร์ก่อนที่จะมีคลาสกีตาร์ของพรุ่งนี้ ดูเนี่ยโอ้ยแล้วครูต้นยังอยู่ด้วยอะ กลายเป็นว่าตอนนี้เรามานั่ง เสียเสียดายภายหลังในการที่แบบโหยตอนนั้นนี่เรา เล่นเพลงนู้นเพลงนี้เราก็แบบ มีมีอยู่คำพูดหนึ่งครูต้นบอกว่าครูต้นถามว่า Jimmy อยากเล่นเพลงอะไรไหม ผมก็ตอบไม่อะ เพราะว่าไม่ได้มีเพลงอะไรอยากเล่นหูยแต่ตอนนี้คือมีเยอะมากเลย เพลงที่อยากเล่นเพลงที่อยากรู้ว่า มันเล่นยังไงเพลงที่แบบมันแกะยังไงหรือว่า ถ้าเล่นแบบนี้ทำเล่นแบบไหนให้มันสบายมือที่สุดให้มันเข้ามือที่สุดอะไรเงี้ย เออกลายเป็นว่าตอนนี้เราดันมีไฟตอนนี้ <laughs> ดื้อมากๆใช่ตอนนั้นดื้อมากๆร้องเพลงให้ฟังหน่อยเสียงแหบอะสิครับ เดี๋ยวจะมีเป็น โฆษณา ที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์นะของอิชิตัน ไปถ่ายมาเมื่อ ไม่กี่วันก่อน นั่นคือตัวการที่ทำให้ผม ใช้คอมากมากไปหน่อย อืมแล้วเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าโฆษณาเป็นยังไงเพราะว่าภูมิใจนำเสนอมาก เป็นการถ่ายโฆษณาที่แบบ เร็วนะถือว่าสำหรับผมถือว่าเร็วนะถ่ายตอนแบบ ตอนเช้าเสร็จเย็นแล้วอะไรเงี้ย เป็นการเล่นโฆษณาที่สนุกมาก เพราะว่ามันฉีกกฎจากที่เราคิดไว้ในหัวเยอะมากอะโฆษณาตัวเนี้ยเป็นโฆษณาที่ดูแล้วน่าจะสนุกอยู่ <laughs> ฝากด้วยนะฮะกับอิชิตัน ตัวที่มีวิตามินนะฮะตัวนี้ไม่ใช่เป็นแค่ชาเขียวธรรมดาแต่ว่ากินแล้วมีประโยชน์ด้วยนะครับผมอืม แว่นใหญ่ไปนะเดี๋ยวเอาแว่นออกให้ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวเอาแว่นเล็กให้ฮะ อันนี้อะไรเนี่ย มานั่งดูฟิลเตอร์ อันนี้เคยใช้แล้วอันนี้เคยใช้แล้ว เคยใช้แล้วเคยใช้แล้วอันนี้ไม่เคย เป็นคนที่มีฟิลเตอร์น้อยมากอะ อ้าวฟิลเตอร์แว่นหายไปไหนแล้วอะ ฟิลเตอร์แว่น ฟิลเตอร์แว่น ฟิลเตอร์แว่นหาย วู้ วู้จุ๊บ โอ้โห เท่อะอันเนี้ย ทุย Jimmy มันมีเอาไอ้หน้านี้ออกไหม หน้าขาวๆเนี่ย ไม่มี มีไหมไม่มี ฮู้ ไปเที่ยวมา คิดถึงพี่ทอมไหม โอ้โห อยากจะบอกว่า คิดถึงมาก คุณทอมมี่คุณพลาดแล้วนะฮะ กับการที่ไม่ได้มาทริปนี้ ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมาก ทุกคนแบบว่ามาทำความรู้จักกัน ผ่านทริปนี้แบบว่า เล่นอะไรกันก็ไม่รู้ มัวเมียไปหมด อืม วันนี้กลับมาไลฟ์แค่แป๊บเดียวนะฮะ เดี๋ยวหมด หมดน้ำส้มนี่ก็ ไปแล้วครับ อืม อืม ยืม ฟิลเตอร์พี่แม็กมาใช้ก่อนแล้วกัน อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ Hello Hello พูดเกาหลีให้ฟังหน่อยครับ นา ฮันกึนมุนลาโย พิชชี แทกุเกซอวัตซอโย ยูโนชินกุ นี่คือแบบจำที่จำได้นะ ที่จำได้ เดทถือคาจา เดทถือคาจา ทำไมไอ้ฟิลเตอร์ถึงทำไมผมถึงมี ฟิลเตอร์พี่แม็กอยู่ในนี้นะ พูดอาจอชี่หน่อย อาจอชี่ อาจอชี่ อันนี้คือน่าจะเป็นฉากอันนี้ใช่ไหม ฉากที่ เข้าไปถาม แต่เดี๋ยวมันมีอีก มันมีอีก มันมีอีกอาจอชี่หนึ่งในเรื่องนี้ เดี๋ยวต้องรอดู เดี๋ยวต้องรอดู อันนี้อาจอชี่นี้ก็ คิดหนักเหมือนกันตอนที่จะต้องพูด เนอีล อืม อาโย อาโย Miss you miss you ถ้าไม่ miss you คงไม่มานั่งตรงนี้ ต้องมาเช็ค แฟนๆหน่อย นะครับ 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 보고 싶다. 보고 싶어. 보고 싶어. เอ่อ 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 จุกุมิ 먹고 싶어요. พิชชี่ สวัสดี แหม น้องเลเข้ามาดูด้วยนะ เป็นไง หลังจากที่ไปตะลุมตุมบอลอยู่ที่ทะเลมา ที่ไปวันไปด้วยกันมานี่คือ สนุกมากเลยอะ หลายคนมากที่ไปทะเลมาด้วยกัน ได้เจอคนใหม่ๆเยอะมาก เหมือนได้ยกความเหงาทิ้งไปสักที <laughs> อรุณสวัสดี โอ้โห พยายามพูดนะครับ Thank you for trying to say อรุณสวัสดิ์ Cute ปกติในกองได้คุยกับพี่แจยอนไหมชะไหมครับ คุยฮะ ในกองนี่จะคุย ถ้าคุยกันสองคนเนี่ย จะคุยเป็นภาษาอังกฤษกัน แล้วเราก็คุยเรื่องแบบ เรื่อยเปื่อยมาก นั่งกระซิบกระซาบกันอยู่สองคน เวลาแบบที่ถ่ายกันสองคนนะฮะ นั่งกระซิบกระซาบกันอยู่สองคน พูดคุยนู่นคุยนี่กัน ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเดซิกครับ ผมอะบอกว่านี่นี่เขาถามว่าเขาถ้าจำไม่ผิดคือเขาถามว่าเนี่ยชอบอะไรไหมหรืออะไรสักอย่าง ผมก็บอกอ๋อเนี่ยชอบเดซิก เราก็บอกเราชอบเดซิก เขาก็บอกเฮ้ยเดซิกเหรอโหเขาเคยไปดูนะ เพื่อนเขาอะเพื่อนเขาอะมีตั๋วแล้วเขาก็เคยไปดูด้วย เออ เป็นคนที่ชอบเดซิกเหมือนกัน 좋아합니다 เป็นไงเท่ปะ เพลงเดซิกฟังแล้วแบบไม่เบื่อไม่มีเพลงไหนที่ฟังแล้วเบื่อเลย Hola Hola cómo te llama ไลฟ์กี่ทีกี่ทีพูดประโยคนี้ทุกที อันนี้เป็นภาษาสเปนที่เราจำได้คร่าวๆตอนที่เรา take class สเปน มันแปลว่าอะไรอ่ะ จำไม่ได้ละ สเปน Hola cómo cómo te llama cómo ใช่เปล่าวะ นี่ไง Hola coto cómo te llama
Hola, ¿cómo te llamas?
Cómo te llamas Hola cómo estás เท่เปล่า คุณอาพูดว่ามาฮาวกิตะ ฉันรักคุณในฟิลิปปินส์ไหนเราลองจากเจ้าของภาษา ฟิลิปปินส์ คือเราเป็นคนชอบภาษาเราก็เลยแบบ มานั่งดูว่า ภาษามันเป็นยังไง ฟิลิปปินส์นี่มันไม่ใช่สิมัน มันไม่ใช่ภาษาฟิลิปปินส์สิ มันต้องเป็นภาษา ฟิลิปปินส์พูดภาษาอะไร Hola cómo te llama อ๋อ เหรอมันคือภาษาฟิลิปปิโนเหรอ อ๋อภาษาฟิลิปปินส์ก็ถูกแล้ว เอ๊ะ นี่ไงมาฮาวกิตะ
Mahal kita.
เฮ้ยเขาพูดแบบมาฮาวกีตาเลยอะ มาฮาวกีตา เจ๋ง อืม อ่ะ จะหมดแล้วเหลือนิดเดียวเองน้ำส้ม บอแบ หมดแล้วจ้ะ เฮ้อ จะบอกว่าคิดถึงทุกคนนะครับ miss you all I miss you all take care นะ take care ระวังรักษาตัวกันด้วยนะครับ อืม Have a good day พูดอยู่แค่นี้แหละ Have a good day be careful Be ready for everything Take care นะ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ นะ อืม พี่ชอบทำสนุกมากเลยแต่สั้นมากครับ <laughs> PEACH of Time ถ่ายด้วยเวลาเดือนเดียวครับ <laughs> บาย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  Tomorrow have a good day. Tonight have a good night. Be happy for every day นะ อืม บายบาย Just checking จ้าจ้าจ้า อืมอืมอันยอง อืมบาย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  อืม ไปแล้ว